Black Clover ในตอนที่สามร้อยหกสิบหกเริ่มต้นเนื้อหามาเนี่ยก็จะเป็นการย้อนอดีตไปเล็กน้อยซึ่งมันคือเรื่องราวก่อนที่แอตตาน่าจะกลับมาซึ่งในเวลานั้นเนี่ยเรลโดเนี่ยก็ได้บอกนะว่าแอตตาตอนนี้พวกของนายกำลังจะมารับแล้วนะ แอตตาเนี่ยก็เลยคุกเข่าแล้วก็บอกนะว่าทุกคนขอบคุณมากสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง และหลังจากนั้นประตูมิติเนี่ยก็ได้เปิดออกพร้อมกับฟินเราที่ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วก็บอกนะว่ามาทำอะไรไกลขนาดนี้แต่ว่าฉันก็มารับนายแล้วนะแอตตา เรลโดไม่เห็นแบบนั้นก็เลยบอกนะฟินเราคุงช่วยพาไปเพิ่มอีกคนหนึ่งจะได้หรือเปล่านายช่วยพาผู้หญิงคนนั้นไปด้วยสิเธอเป็นคนที่แข็งแกร่งและก็มีทักษะมากที่สุดของเราเลยนะ อิจิกะไม่เห็นแบบนั้นก็เลยบอกนะว่าพูดอะไรของท่านนะฉันไม่สามารถออกห่างจากท่านริวยะได้หรอกนะ โยสุกะก็เลยหันมาบอกนะว่าถ้าเกิดว่าเรานะไม่สามารถอยู่ลูเซียได้แล้วก็ในตอนนั้นก็จะเป็นจุดจบของพวกเราเหมือนกัน นอกจากนี้แอตตานะทำงานคู่กับเธอได้ดีที่สุดเลยไม่ใช่หรือไง ฉันจะเป็นคนปกป้องดินแดนแห่งนี้แล้วก็ริวเองเพราะฉะนั้นเธอไปซะเถอะนะ ส่วนทางด้านริวโดก็บอกนะว่าอิจิกะไปเจอยามีซะแล้วก็รอดชีวิตกลับมาด้วยล่ะตอนนี้ชะตากรรมของโลกนั้นขึ้นอยู่กับพวกนายแล้วไปจัดการลูเซียแอตตา แต่ภาพกลับมาที่ปัจจุบันในตอนนั้นพวกของแอตตานั้นก็ได้ข้ามประตูมิติมาแต่ว่าภาพในตอนนั้นเนี่ยนั่นคือแอตตานั้นได้เห็นหน่วยกระทิงดำที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็นอนอยู่กับพื้น คีราไม่เห็นแอตตานั้นก็เลยพูดนะว่าในที่สุดแกก็ปรากฏตัวออกมาสินะแต่ว่ามาจนป่านนี้ทุกอย่างมันก็สายเกินไปแล้ว แต่ว่าแอตตานั้นก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ชักดาบมาพร้อมกับบอกนะว่าอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าฉันก็ยังสามารถช่วยทุกคนได้ รุ่นพี่ฟินเราอยู่ข้างหลังเอาไว้แล้วช่วยเหลือคนอื่นซะส่วนเจ้านี่เดี๋ยวฉันจะเป็นคนจัดการเองเพราะว่าหลังจากนี้ฉันจะไม่แพ้อีกแล้ว คีราไม่เห็นแอตตาก็เลยคิดว่าเจ้านั่นเป็นคนที่ไม่มีเวทมนต์เพราะฉะนั้นเวทมนต์ตาช่างของฉันไม่น่าจะได้ผล แต่ว่าฉันยังมีเวทมนต์บรรยากาศของท่านลูเซียส และหลังจากที่คีราได้ใช้เวทมนต์นั้นเราก็จะได้เห็นนะว่าแอตตาเขานั้นเดินผ่านเวทมนต์นั้นมาอย่างสบายโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกคนนั้นก็เลยตกใจมากนะว่าพลังต่อต้านเวทมนต์ของแอตตาเนี่ยมันพัฒนาขึ้นมาขนาดนี้ได้ไง ส่วนแอตตานั้นก็ได้พูดนะว่าเวทมนต์ของแกเนี่ยดูเหมือนจะใช้ไม่ได้ผลกับฉันนะ แต่ว่าคีราในตอนนั้นก็ยังมีดาบในการโจมตีทางกายภาพเขานั้นก็เลยพุ่งหาแอตตาแล้วก็บอกนะว่าแกมันคือคนบาปที่นำพาความไม่สงบสุขมาสู่ท่านลูเซียสเพราะฉะนั้นจงเจอกับความยุติธรรมแล้วก็แพ้ไปซะแอตตานั้นก็เลยสวนกลับนะบอกฉันทีสิอะไรกันแน่คือความสงบสุขหรือว่าสิ่งนั้นมันคือสิ่งที่แกแค่พูดถึงเท่านั้น ซึ่งหลังจากพูดจบแอตตาเนี่ยก็ได้ใช้ดาบคู่ในการฟันคีราอย่างรวดเร็วจนคีรานั้นเลือดสาดออกมาแต่เราก็ยังไม่รู้นะว่าคีราเนี่ยเขานั้นจะพ่ายแพ้จากการฟันเพียงแค่ดาบเดียวหรือไม่ แล้วก็ข้อความทิ้งท้ายนั่นคืออาทิตย์หน้าแบล็คโคลเวอร์งดนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ